สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่channel ของเรา วันนี้เราจะพาไปรีวิว Astra หกร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการนำปืนพกคลาสสิกกลับมาพัฒนาใหม่ในสไตล์ที่ทันสมัย โดยยังคงเอกลักษณ์ที่ทำให้รุ่นดั้งเดิมโดดเด่น พร้อมอัปเกรดการออกแบบและการทำงานให้ดียิ่งขึ้น เริ่มจากภายนอก Astra หกร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษารูปทรงแบบ Straight Blowback ที่เป็นเอกลักษณ์ แต่เพิ่มรายละเอียดที่ทันสมัยด้วยสไลด์เหล็กที่ผ่านการปรับแต่งและโครงด้ามที่ออกแบบให้กระชับมือมากขึ้น การเคลือบผิวแบบสีดำด้าน และยังมีรุ่นสแตนเลสให้เลือก ช่วยเพิ่มความดุดันและสวยงามขณะที่ลายกันลื่นบนด้ามจับได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ควบคุมปืนได้ดีแม้ในสถานการณ์กดดัน มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างปืนรุ่นนี้ใช้กระสุน เก้า มิลลิเมตร ลูเกอร์ ให้ความแม่นยำสูงและยิงได้สม่ำเสมอ แรง recoil ควบคุมได้ดีเกินคาดสำหรับปืนระบบ Straight Blowback เพราะได้รับการปรับปรุงระบบสปริง recoil ใหม่ ทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วและนุ่มนวลขึ้น ไกปืนมีจังหวะที่ชัดเจนและนิ่มนวล การออกแบบปุ่มปลดแมกกาซีนก็ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองไวขึ้น ช่วยให้เปลี่ยนแม็กได้รวดเร็วสำหรับจุดขายที่โดดเด่น Astra หกร้อย ถือว่าเป็นปืนที่ผสมผสานระหว่างเสน่ห์ของความคลาสสิกกับการใช้งานที่เหมาะกับยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว มอบความรู้สึกเชื่อมโยงกับต้นแบบในยุคกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่ในขณะเดียวกันก็ใส่ระบบความปลอดภัยและการออกแบบที่รองรับการใช้งานจริงสำหรับนักยิงปืนยุคนี้ ระบบ safety ได้รับการอัปเกรดให้ใช้งานได้มั่นใจขึ้น และตัวโครงก็ถูกออกแบบใหม่เล็กน้อยเพื่อรองรับซองปืนและอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย จุดแข็งอีกอย่างคือโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน เหมาะทั้งสำหรับการซ้อมยิงในสนามและการพกพาเพื่อป้องกันตัว ในด้านราคา Astra หกร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า วางจำหน่ายในระดับราคากลางเมื่อเทียบกับตลาดปืนพก จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทั้งนักสะสม ผู้ที่หลงใหลในปืนคลาสสิก หรือแม้แต่ผู้ซื้อครั้งแรกที่มองหาปืนที่เชื่อถือได้ และมีเรื่องราวอยู่เบื้องหลัง สรุปแล้ว Astra หกร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงการย้อนรำลึกถึงปืนเก่า แต่เป็นการพัฒนาที่แท้จริงของคลาสสิกที่มีชื่อเสียง รักษาเสน่ห์ดั้งเดิมเอาไว้พร้อมปรับให้สมรรถนะและความสบายในการใช้งานตอบโจทย์ยุคใหม่ ด้วยความแม่นยำที่เชื่อถือได้การควบคุมที่ดีราคาแข่งขันได้ และคุณค่าทางประวัติศาสตร์ Astra หกร้อย คือปืนที่รวมทั้งความคลาสสิกการใช้งานและความคุ้มค่าไว้ในหนึ่งเดียว เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบปืนที่มีเรื่องราวและประสิทธิภาพในตัวเดียวกัน